สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาติดตามชมช่องพอใจอินไทยแลนด์ครับ วันนี้ก็มาเติมน้ำให้ปูครับ มาเติมน้ำให้ปู บ่อนี้มีลูกปูตัวเล็กๆ นี่ นี่ตัวเล็กๆนี่ หนึ่งสองตัว ก็อยู่ใน หลบซ่อนกันอยู่นะครับ นี่บางตัวก็ว่ายน้ำ ดุกดิกดุกดิกอยู่นี่ ตัวนี้ก็ว่ายน้ำดุกดิกอยู่ เริ่มออกวันแรกนะครับสำหรับปูที่เราเลี้ยงนะครับ เจ้าตัวนี้เราไปขุดจากทุ่งนามา ช่วงขุดมาเนี่ยจะมีไข่อยู่ในท้องนะครับ ไข่บางตัวที่ อยู่ในท้องเขาจะสลัดไข่ทิ้ง บางไข่เนี่ยจะสลัดไข่ทิ้ง แล้วก็ มีบางไข่ที่เขายัง เก็บไว้อยู่ ตอนนี้ก็กลายเป็นลูกปูตัวเล็กๆแล้วนะครับ
2-3 อาทิตย์เองมั้ง
ประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ไปขุดมาแล้วก็มาปล่อย ตอนนี้กลายเป็นลูกปูตัวเล็กๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ บ่อนี้ก็ เป็นบ่อซีเมนต์ตอนนี้ก็จะให้น้ำเปลี่ยนน้ำเก่าออก กี่วันนะเปลี่ยนครั้งหนึ่ง
ก็2-3 วัน
2-3 วัน
3 วัน 3 วัน 4 วันก็ได้3 วัน
3 วันเปลี่ยนครั้งหนึ่ง3 วันเปลี่ยนครั้งหนึ่ง สำหรับน้ำอันนี้ก็บ่ออีกบ่อหนึ่ง ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด3 บ่อ ทดลองเลี้ยงทั้งหมด3 บ่อ ก็ มีหลายตัวอยู่เหมือนกันที่ขุดเอามาเลี้ยงนะครับ ส่วน ในบ่อดินที่เคยเลี้ยง ไม่รู้หายไปไหนขุดรูอยู่หรือยังไงก็ไม่รู้ คนเลี้ยงปู นะ คนเลี้ยงปู
ดีใจมากเลย
ดีใจตอนนี้ดีใจครับเพราะว่าม
ดีใจดีใจเห็นลูกีปูแล้ว
ลูกปูตัวน้อยๆออกมาแล้ว
ดูทุกวันเล็งทุกวันเลยว่าจะมีลูกออกมาตอนไหน
ดีใจดูทุกวันเพราะว่า ลุ้นทุกวันว่าจะมีลูกออกมาเมื่อไหร่วันนี้ก็เป็นวันแรกที่มีลูกออกมานะครับ ซึ่งก็ ดีใจมากครับ ดีใจมากว่าเราได้ข้ามสเต็ป ข้ามขั้นไปอีกขั้นหนึ่งแล้วจาก การขุดตัวแรกมาเลี้ยง แล้วก็ เจอแม่ไข่ แล้วก็เอามาเลี้ยง แล้วก็มีลูกออกมา ต่อไปก็ขั้นต่อไปก็คือเราจะเลี้ยงลูก ปูอย่างไรให้ เจริญเติบโต ให้เปอร์เซ็นต์การรอดมากที่สุดนะครับ นี่ก็คือ step ต่อไปที่เราจะต้อง คิดแล้วก็วางแผนกันนะครับ โอเคตอนนี้ก็ สร้างบรรยากาศ ให้น้ำปู สร้างบรรยากาศให้กับ บ่อปู เป็น สปริงเกอร์เล็กๆทำฝอย ให้กับ บ่อปู เป็นการเติมน้ำ เพื่อให้ ได้บรรยากาศ ของธรรมชาตินะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่ธรรมชาติ แต่ก็พยายามทำให้เหมือนธรรมชาติ พูดแล้วงง ตัวนี้ก็เหมือนกันกำลังปล่อยน้ำ แล้วก็ตอนนี้ปล่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเติมน้ำลงบ่อปู ซึ่งบ่อปูก็ มี หลายตัวที่เอามาเลี้ยงตอนนี้
อยู่ในรูกันหมด
ปูหลบเข้าไปอยู่ในรูไผ่ ที่เอามาวางไว้ รูไผ่กับก้อน บล็อกนี้แบบไหนดีกว่ากัน เท่าที่สังเกต
คือใช้ ไผ่มันไม่เปลืองพื้นที่ ก้อนบล็อกอะรูหนึ่งมันกินพื้นที่เยอะ
อ๋อครับสำหรับ ต้นไผ่เนี่ยเอามาทำเป็นรูปูเนี่ย มันจะประหยัดพื้นที่นะครับมันสามารถซ้อนมันสามารถวาง ได้นะครับแล้วก็ต้นไผ่มันไม่ใหญ่ ใช้พื้นที่น้อยทำให้เราได้รู ให้ปูอาศัยเนี่ยมากนะครับถ้าสำหรับก้อนบล็อกเนี่ย มันจะเปลืองพื้นที่มากกว่านะครับก็ เท่าที่เราได้ ทดลองทำมาแล้ว ใช้พวก ต้นไผ่ จะ ดีกว่านะครับ เพราะว่าประหยัดพื้นที่ แต่ในอนาคตข้างหน้านี้ยังไม่รู้ว่ามันดีกว่าจริงหรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงการทดลองนะครับ นี่ก็ให้อาหาร ไม่ใช่ให้น้ำปูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ